สวัสดีค่ะ แฟนบอลทุกๆคนเลยกับเกม FC Mobile นะคะ เกมฟุตบอลระดับโลกนะคะ ก็ วันนี้เกลก็จะมาสุ่มเพชรเช่นเคยนะคะ แต่เป็นเพชร 10,000 เพชรค่ะ เพราะว่าอะไรรู้ไหมเกลถึงชอบสุ่ม 10,000 เพชร เพราะเขามี อาทิตย์หนึ่งมีครั้งเดียวนะคะ อาทิตย์ละครั้งนะคะ แล้วก็คือทุกวันพฤหัสเนี่ยเขาก็จะเปลี่ยน คือเราสามารถสุ่มได้แค่ครั้งเดียวต่อ1อาทิตย์นะคะ แล้วก็ เกลจะชอบมากที่สุดตรงที่ว่า พอสุ่มปุ๊บสามารถเอาไปใช้งานได้จริงๆ แล้วก็มีตำแหน่งด้วย แต่เกลก็ไม่รู้นะว่ารอบนี้จะฟุกเหมือนทุกครั้งหรือเปล่า เพราะบางทีก็แล้วแต่ดวงด้วยนะ <laughs> แล้วแต่ดวงนะคะ เนี่ยค่ะ ก็เราก็มาลุ้นกัน 107 106 105 104 103 นะคะ รู้สึกว่าเกลเคยได้นี่พี่ซาร่านะคะ ที่เอามาใช้งานได้จ่ริงๆ
ใช
มีหลายคนนะคะ ที่สามารถเอามาใช้งานได้จริงๆเลยแหละที่เกลได้อะ แล้วก็คนนี้ที่เคยได้ คนนี้ อันนี้ก็เคยมีแล้ว รู้สึกจะเคยมีหลายคนแล้วแหละ อ่ะ แต่ก็ไม่รู้รอบนี้ก็นี่พี่แจ็คสันก็มีแล้วนะคะ มาลุ้นกัน ไม่ใช่สุ่มมาได้พี่แจ็คสันนะ อ๋อแต่พี่แจ็คสันอยู่อีกเครื่องหนึ่งไม่เป็นไร
ใช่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 
คือคนละเครื่องคนละไอดีนะคะ มาลุ้นกันนะคะ FC บอกรอนานมาก พูดมากจัง <laughs> มา 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 กดเลยแล้วกันนะ อันนี้มี2แพ็คอยู่แล้วเนาะ อันนี้เป็นเหรียญก่อนนะคะ แล้วก็เดี๋ยวเรามาลุ้นตรงนี้กัน อุ้ย วันนี้เกลขอ9แสงนะคะ เพราะอะไรรู้ป่ะ เกลเคยสุ่ม3แล้ว 5ก็เคย 7ก็เคย เกลยังไม่ได้ลอง9นะคะ อันนี้แสงที่1นะคะ ขออนุญาตสุ่ม9แสงนะคะ อยากลอง 2 3แสงสีขาวนะคะ 4 5
ห้าแล้ว
6ใกล้แล้วใกล้แล้ว 7นะคะ ใกล้แล้วใกล้แล้ว
เจ็ดแล้วค่ะ
อยากลอง9บ้าง9แสง
ไม่เอา10แล้วเหรอ
8ไม่ เอา9มา กด โอ้ย อะไรเนาะ อะไรเนาะ
ลีออน
CB
ฝรั่งเศสปะ
ลิเวอร์พูลคืออันไหนอะ105 CB ไม่มีตำแหน่งเปล่าไม่รู้
105
ก็เดี๋ยวลองดู
อุ้ย105เลยนะ
105เฮ้ย105ก็ดีอยู่นะ
อืม
กำลังอึ้งอยู่ เดี๋ยวมาดูราคากันเนาะ
ใช่
ว่าจะราคาเท่าไหร่
มาดูราคากันค่ะ
นี่ present ตัวน้อย present นะคะ มาดูราคากันค่ะ อยู่ข้างๆนะคะ present 700 ล้าน ก็ยังดี
อืม
<laughs> แต่มันขายไม่ได้ไงก็ยังดี
นี่ก็ยังดีนะ
แต่มันขายไม่ได้เนี่ยสิ
โอ้ย
ใช่ไหม ก็ยังดี เดี๋ยวมาดูตำแหน่งสิ เกลว่าเกลมีตำแหน่งแล้วหรือเปล่า อ๋อ มาแทนคนนี้ได้เลย ลูเคบ้า
ที่ไหนอ่ะ
นี่ไง
อ๋อพอดีเลย
ใช่เปล่า เพราะว่าลูเคบ้า ไม่รู้อ่านถูกเปล่า ลูเคบ้า ลูเคบ้า นี่ไง 255 ล้าน เปลี่ยนก็ดีนะ ก็ดีนะ เห็นไหม เห็นไหมทุกคน มีตำแหน่งที่เกลต้องการพอดีเลย เห็นเปล่า ทุกครั้งเลยนะ เกลเลยชอบมาก เกลแนะนำเลย ใครอยากจะสุ่ม สุ่ม10,000เพชรเลย ทีเดียวเลยครั้งละอาทิตย์ อาทิตย์ละครั้งก็ว่าได้
ครั้งละอาทิตย์
<laughs> พูดสวนกันนะ จริง แนะนำเลยค่ะ เพราะว่ามีตำแหน่งลงให้เราด้วย มันดีตรงนี้แหละ งั้นเดี๋ยวเกลจะถ่ายทอดเลยละกันนะคะ อุ้ย ไม่ใช่นี่ นี่มันอัดแรง เดี๋ยวค่อยอัดทีหลังเนาะ ถ่ายทอดการฝึกให้กับคนใหม่เนี่ย ใช้งานได้จริงๆ เห็นไหม ใช้งานได้จริงๆ เอาอยู่ไหนเอ่ย อยู่ไหนเอ่ย นี่ไง นี่ไง อ่ะ เดี๋ยว ได้แล้ว อ้าว แล้วก็ อ๋อ เกลต้องไป เกลต้องเปลี่ยนก่อนเนาะ เปลี่ยน โอ้โห ไม่ติด เดี๋ยว เกลกดยากมากเลย ไม่ติด โอ๊ย เดี๋ยว โอ๊ย เมื่อกี้ติดแล้ว นี่ไง
ติดแล้วก็ไม่ติดใหม่
ใช่ใช่ เดี๋ยว เปลี่ยนก่อน แล้วก็ เพิ่มแรง อันนี้อัดไป10อัดไป10แล้วก็ เป็น106ละ แล้วก็อัด เอ้ย ไม่ใช่สิ อัดไป15โอ้โห อัดได้107อะแกน สุดปะล่ะ
โอ้โห
<laughs> อัดได้107อะ อันนี้เดี๋ยวค่อยไป หาเพิ่ม อัดได้15ยังฝึก อ๋อ เกลต้องถ่ายทอดนี่นะ งงงเริ่มงงนะคะ แป๊บหนึ่ง เกลขอไปถ่ายทอดแป๊บหนึ่ง ถ่ายทอดก่อนนะคะ อยู่ไหนพี่โลเคบ้าอยู่ไหน ถ่ายทอดกันฝึก ให้กับนี่ มาใหม่นะคะ มาใหม่เลย สดๆร้อนๆ ใช้งานได้ด้วยเห็นไหม เกลบอกแล้วใช้งานได้ด้วย
ไม่เห็น
สุดยอดเลย อ้าว ครบแล้วเดี๋ยวเกลจะ พี่โลเคบ้านี่เอาไปขายได้หรือเปล่า ขายได้หรือเปล่านะ ไม่ได้นะคะ เดี๋ยวเกลไปแลกแต้มต่อเวลาดีกว่า
ว้า
อ้าว จะได้ตื่นเต้นไง <laughs>
ตื่นเต้นแบบใด
ตื่นเต้นไง นี่ค่ะ แลกเลย นี่เดี๋ยวเกลก็แลกไปเลย ทีเดียว แลกแต้มไปเลยนะคะ แลกไปเลย พี่โลเคบ้า แลกไปเลยนะคะ ได้ตำแหน่งใหม่สวยงาม ถึง700ล้านแต่ก็สวยงาม อันนี้เหรียญเหรอ อันนี้ซื้อขายได้ ทุกคนเกลมีตังค์อยู่ 3,000 กว่าล้าน เก็บตังค์ไว้ก่อนก็ได้ ก็ยัง 3,000 กว่าล้าน ก็ยังไม่รู้จะเปลี่ยนคนไหนดี เดี๋ยวก่อน เดี๋ยวค่อยว่ากันเนาะ ไหน เดี๋ยวเกลดูซิมีกิจกรรมอะไรบ้าง เข้าไปทำภารกิจนีออนกันบ้างดีกว่า ไอ้ยากๆเนี่ย ลองอีกครั้งไหม เพราะเราเปลี่ยนคนแล้ว ลองอีกสักครั้ง อะ มา เผื่อจะผ่านสักทีนะคะ ลองแล้วกัน เอ๊ะ รางวัลที่2 คืออะไรอะ มันปลดล็อกเหรอ เพิ่งเห็น อ๋อ เลือก อ๋อ เขาให้เลือกเหรอ รางวัลที่2 เลือกอะไรดีล่ะ เลือกไม่ถูกเลยอะ เลือกอะไรดี เดี๋ยวค่อยเลือกนะคะ ว้าว รับรางวัลสุดท้ายในบทรางวัล อ้าว เกลก็อัดได้ต่อสิ อุ้ย เกลก็อัดได้ต่อทุกคน อ้าว เจ๋งเจ๋ง เดี๋ยวเกลไปอัดต่อดีกว่า โอ้โห อัดทีหนึ่งนี่ไปอัดได้ไกลเลย ยิ่งใหญ่เลย โอ้ อุ้ย ไม่ใช่ ไม่ใช่ กดผิด ต้องไป เพิ่มแรง ไป20เลยจ้า ไปเม็ดม่วงเลยจ้า ไปเลยจ้า ยิงยาวจ้า จ้า ดีมากจ้า <laughs> แกน ทำไมทำมา108แล้วนะเป็นไง
โอ้โห
เจ๋งไหม เจ๋งไหม
ไหน
เนี่ย
โอ้โห 108แล้ว
108 แล้ว อัดไปอัดมาเป็น108เฉย
แม่เก่งมากเลย
ฮะ เอ้ย ลูกสาวชมนะคะ แม่เก่งมากเลย ทีนี้เหลือมัดเค อ่ะ ไป แล้วก็ อันไหนภารกิจที่ว่ายากๆอยู่ไหนเอ่ย ยากๆ ภารกิจยากๆ อันนี้ เนี่ย ทำไงก็ไม่ผ่าน เดี๋ยววันนี้จะลองนะคะ เพราะว่านักเตะเกลเปลี่ยนคนใหม่แล้ว อาจจะดีขึ้นก็ได้นะคะ ต้องลองอาจจะดีขึ้น อาจจะดีขึ้น อุ๊ย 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 เกือบอยู่ เกือบได้อยู่ เมื่อกี้ เผื่อจะชนะนะคะ เผื่อฟุก เผื่อฟุกแล้วกัน เขาบอกพี่ซอนโหดสุด เราก็ต้องเชื่อ
ว้าว
FC
ในทีมแม่เหรอหรืออะไร
ทีมเนี้ย เครื่องเนี้ย พี่ซอนโหดสุด วันนี้เกลจะรอดไหมนะ จะผ่านไหมนะ เล่นมาไม่รู้กี่รอบนะคะ น่าจะ5รอบได้แหละ ไอ้ด่านเนี่ย
จะผ่านไหมน่ะ
นั่นน่ะสิ แต่ว่าวันนี้เราอัดแรงใหม่ไง ก็ไม่แน่ไง
อะไรใหม่เหรอ
อ้าว ก็อัดเม็ดไง
อ๋อ
เออ มันก็ไม่แน่ไง เผื่อมันจะฟุกเฟิกอะไรงี้ ยังไม่เข้าสักลูกเลยทุกคน ทำไมมันช่างยากช่างเย็นขนาดนี้ ยังไม่เข้าเลย เครียดอีกแล้ว จะทำยังไงดีนะ เครียด เอ้ย เฮ้ย ไม่ได้นะ ไม่ได้นะ วันนี้นับการ์ดนานไปหน่อย <laughs> เลยได้เหลือ700กว่าล้าน ปกติได้เป็นพันสองพันล้านนู่น <laughs> ไอ้10,000เพชรได้แก วันนี้นับนานไปหน่อย แต่ก็ดีอะ ได้ตำแหน่งได้ใช้ของจริง ได้ใช้ไม่เสียเปล่า ก็ยังไม่น่าจะรอดนะ ต้อง110 111หรือเปล่าเนี่ย ถึงผ่านน่ะ โอ้ย เกือบ โอ้ย จริงๆ ถ้าเขาไม่ให้แต้ม2แต้มเนี่ยอาจจะเสมอก็ได้ จุนๆก็ได้
ให้ใครสองแต้ม
ให้ฝั่งนู้น2แต้มมาแล้วแม่จะรอดไหมล่ะ
โอ้โห
แม่ถึงบอกว่าเล่น 4-5 รอบแล้วยังไม่ผ่านเลยแกน เศร้ามาก เศร้ามากจริง โอ้โห แล้วเขาก็เข้า เป็น 3
ว้าว ว้าว
อ่ะ งั้นเดี๋ยวแม่วางอัตโนมัติเลยแล้วกัน เอาเล่นอัตโนมัติเลย อย่างเงี้ย
ถ้าเกิดว่า ถ้าเขาเข้าแล้วหนึ่งลูกนี่ก็คือโอกาสเราน้อยมาก
โอกาสเรา2ลูกมันก็ไม่มีอยู่แล้วปะเพราะว่าจะจบเกมแล้วไง
อืม
เดี๋ยวแม่ปล่อยอัตโนมัติเลยนะทุกคน
จะได้ไม่เมื่อย
จะได้ เฮ้ย กดก่อน เครียด เล่นเกมนี้ที่ไรเครียดทุกทีเลย ไม่ใช่หมายถึง ไม่ใช่เกมนะ หมายถึง เฉพาะหมวกกันน็อกอันเนี้ย กิจอันเนี้ย คือมันยากมากๆเลยอะ
มากมากมาก
ลองเล่นอัตโนมัติดิเพื่อเขาจะเล่นดีกว่าเรา
เผื่อเขาจะเข้า
ใช่
หนูคิดว่าอัตโนมัติดีเล่นดีกว่าเราอีก
เล่นดีกว่าเราอีกเขามี skill มีท่าทางในการ เล่นอะ
ใช่
โอ้ยจะจบเกมอยู่แล้ว เศร้าจังเลย เดี๋ยวเกลลองเล่นนะจบละ จบละทุกคน เดี๋ยวไปก่อนนะทุกคนเกลเครียด <laughs> ก็ขอบคุณนะคะที่เข้ามาลุ้นสุ่มเพชร 10,000 เพชรกันนะคะ แล้วก็เข้ารับชมจนจบคลิปก็มี ขอบคุณจริงๆค่ะ มันเหมือนเป็นกำลังใจให้เกลมีกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วย ขอบคุณมากๆค่ะ สำหรับวันนี้ บ๊ายบาย